ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับไปดูเหตุการณ์นี้กันครับเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์และก็สะเทือนความรู้สึกจริงๆครับเมื่อพ่อยิงแม่ยิงลูกสาว2คนและก็ยิงตัวตายตามหวังจบปัญหาชีวิตตายพร้อมกันทั้งครอบครัว4คนแต่ว่าตายแค่3คนครับพ่อแม่ลูกคนเล็กเหลือลูกสาวคนโตอายุ11ขวบคนเดียวแต่อาการก็ยังหนักอยู่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสักช่วง 5 โมงเย็นวันนี้นะครับที่บ้านหลังนี้ครับซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านเขารักเกียรติหมู่ 12 ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาตั้งอยู่ริมถนนสายหาดใหญ่รัตภูมิสายเก่านะครับเยื้องๆกับเซเว่นเขารักเกียรติหลังเกิดเหตุนี่ทางตำรวจสภ.รัตภูมิเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 และก็กู้ภัยรัตภูมิร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่มีรั้วล้อมรอบครับ มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตคาที่อยู่หน้าบ้าน2รายครับคือนางสาวพันนีสการันอายุ 40 ปีหรือว่าดาวเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์โรงพยาบาลรัตภูมินะครับอีกรายน้องโมนาอายุ 9 ขวบลูกสาวคนเล็กนอนเสียชีวิตในลักษณะนั่งหมอบกราบอยู่กับพื้นและก็ยังมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีก2คนนะครับญาติได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลรัตภูมิไปก่อนแล้วคือนายประทีปสการันอายุ 39 ปีหรือว่าต๊อกซึ่งเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกคนคือน้องนาดาอายุ 11 ขวบลูกสาวคนโตอาการสาหัสเป็นตายเต้าคันและก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่ทั้ง4คนนี้ถูกยิงด้วยอาวุธปืน 9 มม.เข้าที่ศีรษะคนละนัดนะครับในที่เกิดเหตุก็พบอาวุธปืน 9 มม.ตกอยู่หน้าบ้าน1กระบอกซึ่งในแมกกาซีนถูกยิงออกไปแล้ว4นัดและก็เหลือค้างอยู่ในแมกกาซีนอีก4นัดและก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่3ปลอกพร้อมหัวกระสุน เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับถ้าที่ตำรวจเขาสอบถามญาติสอบถามเพื่อนบ้านช่วงเย็นนี่พ่อได้ขับรถจักรยานยนต์ไปรับลูกสาวทั้ง2คนซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกำแพงเพชรกลับมาที่บ้านนะครับคนโตเรียนอยู่ป.6 คนเล็กเรียนอยู่ป.3 พอแม่กลับจากทำงานกำลังจะเข้าบ้านครับก็ทะเลาะกับพ่อทีนี้พ่อก็ใช้อาวุธปืนยิงแม่แล้วก็ยิงลูกสาวทั้งสองคนแล้วก็ยิงตัวตายตามหวังที่จะให้ตายพร้อมๆกันทั้งครอบครัวทั้ง4คนนะครับส่วนเรื่องก็น่าจะมาจากก่อนหน้านี้นี่พ่อถูกจับต้องโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็อยู่ในชั้นพิจารณาคดีครับยังใส่กำไล EM อยู่พอออกมาก็เริ่มมีปัญหาทะเลาะกับแม่ซึ่งต้องการที่จะแยกทางนะครับแต่ว่าฝ่ายพ่อนี่ไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันมาตลอด ญาติญาตินี่พยายามจะช่วยกันพูดช่วยกันคุยให้ปรับความเข้าใจกันนะครับแต่ว่าวันนี้ทุกอย่างมันน่าจะมาถึงที่สุดมาถึงทางตันแล้วครับนายประทีปจึงจบปัญหาด้วยการยิงเมียยิงลูกทั้งสองคนแล้วก็ยิงตัวตายตามหวังจะจบปัญหาชีวิตพร้อมๆกันทั้ง4คนนะครับเรื่องก็ประมาณนี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้และก็ญาติพี่น้องด้วยนะครับ จบนะครับข่าวแบบนี้อย่าให้เกิดอีกเลยครับมันเกินใจรับได้จริงๆครับ